ล่มต่อเนื่องนะครับ แห่ลงทะเบียนเว็บออมสินเงินกู้ฉุกเฉิน งงถูกแจ้งตกเกณฑ์นะครับ ก็ระบบเซิร์ฟเวอร์มีปัญหานะครับ ข้อมูลไม่สามารถ จะประมวลผลอะไรได้ เพราะข้อมูลที่ส่งไปอาจจะได้ไม่ครบถ้วนนะครับ ล่มต่อเนื่องนะครับ ประชาชนแห่ลงทะเบียนนะครับ เปิดเมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นวันที่สองนะ พบบางรายงงนะครับ ถูกแจ้งตกเกณฑ์รับสินเชื่อนะครับ จากกรณีที่ธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ เปิดให้ประชาชนยื่นกู้นะครับ ขอสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโคโรนา สิบเก้า นี่นะฮะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานนะฮะ แต่ปรากฏว่า เว็บไซต์ไม่สามารถให้ลงทะเบียนได้และให้กลับมาลงทะเบียนอีกครั้งในวันที่ สิบหก คือวันนี้นะครับ เวลา แปดโมงเช้านะครับ ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นนะฮะ ล่าสุดนะครับ เวลา เจ็ด นาฬิกาวัน วันนี้เลยนะครับ วันที่ สิบหก นะครับ ผู้สื่อข่าว รายงานว่าที่แฟนเพจ Facebook ธนาคารออมสินนะครับ แฟนเพจนะครับของ Facebook นะครับ ได้แจ้งว่า เพื่อความสะดวกในการลงทะเบียนนะครับ สินเชื่อฉุกเฉิน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายวงเงิน หนึ่งหมื่น และ ห้าหมื่น บาท ลูกค้าสามารถลงทะเบียนได้ที่ ตามลิงก์นี้นะครับ แต่ว่าผมตรวจสอบแล้วนะ ลิงก์ไหนก็เข้าไปได้เหมือนกันแล้วครับ โอ้โห อ้างไปนั่นไปนี่ ระบบคุณไม่เรียบร้อยเองนะครับ มันแย่มาก มันแย่มาก แก้ไขมาหนึ่งวันแล้วก็ยังไม่ ยังไม่เรียบร้อยครับ ทางแก้จริงๆมันก็คือต้องเปิดเซิร์ฟเวอร์เพิ่มนะครับ แล้วก็มีอีกหลายทางนะครับ หรือแบ่ง bandwidth หรือแบ่ง การทำงานไปที่การลงทะเบียนเพิ่มเติมใน ไลน์ นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ หรือลงได้ในแอปนะฮะของแบงก์เองคุณเองเลยนะฮะ ลงได้ในแอปนะฮะ หรือมีแอปพิเศษ แอปเฉพาะนะฮะ แล้วโหลดมาแล้วลงทะเบียน แต่อันนี้คงช้าไปเพราะว่าเสียเวลาทำแอป มันจะใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์นะครับ อีกวิธีนะครับก็คือการลงข้อมูลป้อนข้อมูลลงไป ใน Google Doc ครับผม เหมือนแบบสำรวจนะครับ นะฮะ และวิธีสุดท้าย ลงทะเบียน ที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะฮะ อันนี้คือทางที่ เอ่อ น่าจะง่ายอีกทางหนึ่ง รวมๆกันแล้วทั้งหมดอ่ะ เมื่อมีช่องทางหลายทางแล้วเนี่ย มันก็จะไม่เบียดเสียดเยียดยัดกันง่ายนะฮะ เอ ที เอ็ม นะฮะ ลงทะเบียนได้ฮะ ไม่ยากนะครับ นะครับ ขอให้คุณเตรียมระบบไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนะครับ ลงที่ เอ ที เอ็ม เนี่ย แค่กรอก เลข บัตรประจำตัวประชาชนให้ครบนะครับ คุณก็จะรู้บ้านเลขที่ รู้ชื่อนะฮะ ครบหมดนะครับ คุณก็รับเอาแค่เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เขาป้อนกดว่าคุณจะ เอ่อ คุณจะขอ รับ เอ่อ วงเงินเท่าไหร่ด้วยใช่ไหม แล้วก็ ขั้นต่อไปนะฮะ ก็ให้กดถามเบอร์โทร เพื่อจะได้ส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้ เอ่อ ผู้ยื่นกู้ทีหลัง ถูกไหมครับ เออ คุณก็ทำกระบวนการไปสิ จะถามอะไรก็ให้กดเป็นตัวเลขเข้าไปได้เลยไง นะครับ โอเค จากการตรวจสอบลิงก์ดังกล่าวนะครับ แปดโมงเช้านะครับ ลงทะเบียนได้แล้วนะ สามารถลงทะเบียนได้แล้ว แต่หน้าเว็บยังมีความล่าช้าถูกต้องนะฮะ ลองมาแล้วเหมือนกัน ทั้งในส่วนผู้มีอาชีพอิสระนะฮะ และมีรายได้ประจำ โดยเปิดให้ กรอกรายการละเอียด ส่วนบุคคลนะครับ เพื่อยื่นความต้องการขอสินเชื่อนะ โอ้กว่าจะกรอกได้นะครับ เดี๋ยวก็ล่มนะฮะ เอ่อ ผู้สื่อข่าว รายงานว่าในส่วนของผู้ยื่นลงทะเบียนหลายรายได้สอบถาม ทางเพจ ของธนาคารนะครับ ในช่องแสดงความเห็น ว่ามีกรณีที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ย แต่ได้รับคำว่า คุณสมบัติไม่อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ แถมแถมนะ แถมแถม นี่เลยไม่อยู่ในการ รับ เห็นไหมฮะ โอเคเลยนะ แถมแถมเลยเนี่ย เอฟเฟกต์ทีหลังเลย คุณสะ คุณ คุณสมบัติไม่อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดนะ ทำให้สับสนว่าผิดเงื่อนไข การยื่นกู้อย่างไรนะครับ ก็ต่อมาก็อีก ห้า นาที จากการตรวจสอบทั้งเว็บไซต์ หลักของธนาคารออมสิน และลิงก์ลงทะเบียนพิเศษสำหรับยื่นกู้ในโครงการไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะฮะ หรือเว็บมีความล่าช้าค่อนข้างมาก เออ ค่อนข้างมาก ล่าช้า ล่าช้า ระบบห่วย ปรับปรุงใหม่ครับ ขอบคุณมาก